คปภ.เพื่อสังคมวันนี้เรามาดูกันครับว่าการประกันจะสนับสนุนภาคเกษตรกรรมได้อย่างไร
ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรมมาอย่างต่อเนื่องและยาวนาน แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ยุคอุตสาหกรรม แต่เกษตรกรรมก็ยังคงเป็นผลผลิตหลักของประเทศ และแรงงานมากกว่า แปดจุดเจ็ด ล้านคนก็ยังอยู่ในภาคเกษตรกรรม และการปลูกข้าวก็ยังเป็นการผลิตของคนส่วนใหญ่ในประเทศ วิถีชีวิตของคนเพาะปลูกข้าวจึงเป็นพื้นฐานที่สำคัญ คปภ.เพื่อสังคมในวันนี้ครับ จะพาทุกคนเจาะลึกไปสู่เกษตรกรรมวิถีใหม่ ที่ใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทาง เพื่อสร้างให้เกษตรกรรมในระดับหมู่บ้านและชุมชนมีความเข้มแข็ง และกลายเป็นการเกษตรอย่างยั่งยืนจะเป็นยังไงไปชมกันครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับผมบอสณัฐพัฒน์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับ ถ้าพูดถึงเกษตรกรเนี่ยที่นี่คือห้องทำงานท่ามกลางธรรมชาติขนาดใหญ่ของพวกเขาเลยนะครับ ในยุคนี้เนี่ยนะทุกคนมีการพูดถึงเกษตรแบบผสมผสานเยอะขึ้นมากๆเลยครับ เกษตรแบบผสมผสานคือการนำเอาเทคโนโลยีมาช่วยในการทำการเกษตรทำให้เกษตรกรเนี่ยได้ผลผลิตสูงขึ้นมากเลยครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังมีการพูดถึงการทำการเกษตรแบบยั่งยืนอยู่ครับทุกคน การทำการเกษตรแบบยั่งยืนเกษตรกรเนี่ยจะสามารถควบคุมได้ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบนิเวศ ผลผลิตจนไปสู่การขายครับทุกคนทำให้เกษตรกรเนี่ยมีผลผลิตที่ดี แล้วยังมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นตามไปด้วยครับ พี่บรรจงครับ อย่างพื้นที่ตรงนี้ทำไมมันถึงมาเป็นไร่แสนดีได้ครับพี่
จริงๆพี่บรรจงไม่ได้เป็นคนที่ทำเกษตรมาตั้งแต่เริ่มต้นนะพอเรียนจบม หก ก็ไปทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย
อ่า
พี่บรรจงทำงานบริษัทเอกชนมายี่สิบห้าปี
อู้อ่า
หลังจากนั้นพี่บรรจงก็ได้ฟังพระราชดำรัสในหลวงรัชกาลที่เก้าของ
ครับผม
ของของเรา ท่านพูดถึงหลักการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ แล้วก็หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
อ่า
พอศึกษาแล้วพี่บรรจงลองทำครั้งแรกพี่บรรจงอยู่กรุงเทพนะมันไม่มีพื้นที่ทำ
ครับ
ต้องทำยังไง เห็นร่องปูนแตกหน้าบ้านห้าเซนติเมตรพี่บรรจงก็เลยซื้อดินมายัดแล้วก็ปลูกปลูกผัก ปลูกมะเขือปลูกถั่วฝักยาวปลูกข้าวโพด
ใน เดี๋ยวพี่ในห้าเซนติเมตรพี่ปลูกข้าวโพดได้เลยเหรอ
อ่า ได้ครับสิ่งที่เกิดขึ้นไร่แสนดีที่ขยายผลมาจากตรงนั้นก็คือมาจากร่องปูนแตกห้าบ้านห้าเซนติเมตร
ในพื้นที่นี้มีกลุ่มการเกษตรอะไรบ้างครับพี่บรรจง
คือพื้นที่ตรงนี้มันชาวบ้านเขาต้องเข้าใจนะว่าไม่มีแหล่งน้ำใช่ไหมครับเขาก็ปลูกมันปลูกอ้อย
ครับผม อ่า
เนี่ยชาวบ้านไม่มีทางเลือกต้องปลูกต้องเข้าใจเขาแต่การมาของพี่บรรจงมาทำเกษตรผสมผสานทำได้ไงก็เพราะพี่บรรจงไม่ได้คิดแบบชาวบ้านพี่บรรจงต้องการที่จะมาเป็นผู้นำในชุมชนในเรื่องของการปรับเปลี่ยนแนวคิดพอมีชาวบ้านเข้ามาอันดับแรกที่พี่บรรจงใช้จิตวิทยาในการทำกับชาวบ้านคือการแบ่งปันให้เขามีอยู่มีกินให้เขาไปปลูกแล้วบอกว่า ต่อไปเราจะไม่ต้องขอหรือไปไปพึ่งพาคนอื่นนะเอาไปปลูกแล้วเราจะมีกินพอปรากฏว่าเกิดกลุ่มแรก ได้ได้มีหน่วยงานเข้ามาสนับสนุนแบบนี้
ครับผม
ต่างๆก็เข้ามารวมแล้วตอนนี้เรามีเครือข่ายของเราอยู่แปดกลุ่ม สมาชิกหนึ่งร้อยยี่สิบราย
เมื่อกี้ได้กลิ่นได้กลิ่นฉุนออกมาอยู่แสดงว่าพี่บรรจงหมักไว้ป่ะครับ
กลิ่นฉุนคือตัวนี้
อ๋อตัวนี้ตัวนี้คืออะไรครับ
นี่คือน้ำหมัก
อ๋ออืม
ตัวนี้คือทำน้ำหมักผมผมทำจากเศษปลาเอ่อผมก็มองว่ามันน่าจะไปใช้ประโยชน์ได้
<laughs> หมักฉุนฉุนจริงอะ ครับ
ก็เลยว่าเราอยู่ภาคเกษตรใช่ไหมครับ
ครับผม
ช่วยเหลือชุมชนด้วยก็เลยตัดสินใจเอามาทำปุ๋ย
อ
แล้วก็ทำเป็นหัวอาหารสัตว์
ื ม
ทฤษฎีใหม่ก็คือการบริหารความเสี่ยง ให้กับเกษตรกรคือ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำพื้นที่หรือหลักการทำนะครับความเสี่ยงคืออะไรคือความเสี่ยงอะไรที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเราไม่ทราบหรอก ไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะน้ำท่วม จะเกิดผลแล้งเราไม่รู้เมื่อไม่รู้ วันนี้สิ่งที่ดีที่สุดที่ตัวเราจะทำคือการสร้างเกราะป้องกันสร้างภูมิคุ้มกันให้เกิดขึ้นในครอบครัวของเราก็คือการพึ่งพาตนเองเมื่อเราสามารถพึ่งพาตนเองได้เราก็สามารถที่จะอยู่ได้แบบยั่งยืน ผมจึงเลือกมองว่า เปลี่ยนวิธีการทำเกษตรแบบเชิงเดี่ยวมาเป็นแบบผสมผสานเห็นไหมครับผมปลูกไผ่ มะนาวผมปลูกกล้วยผมปลูกสมุนไพร เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวมีการทำประมงต่อมาอีกตัวหนึ่งที่เราจะละเลยไม่ได้ก็คือหลักประกันที่เป็นลักษณะของออมเป็นการเก็บเงินออมแต่เป็นใช้ในหลักของการประกันที่เป็นประกันแบบออม เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นภาคการเกษตรของเราเองหรือว่าชีวิตของส่วนตัวของตัวเราเองครอบครัวของเราเราก็ต้องป้องกันไว้ก่อน
พี่บรรจงครับจนมาถึงวันนี้เนี่ยก็สิบสองปี
สิบสองปีครับ
นานมากพี่บรรจงรู้สึกว่ายังขาดเหลืออะไรไหมครับอยากให้คปภ.เนี่ยเข้ามาช่วยเหลือหรือสนับสนุนอะไรไหมจะเป็นประกันหรืออะไรดีครับ
ครับ พี่บรรจงอยากจะให้มีหลักประกันหลักประกันภัยนะเกี่ยวกับการทำข้าวนาปี เกี่ยวกับการทำเกษตรที่เขาโดนน้ำท่วม ตรงนี้อยากให้เกษตรกรเข้าถึงและอยากให้คปภ.นะครับลองดูช่วยในการแก้ไขเรื่องของประกันภัยเพราะยังไงก็หลีกเลี่ยงไม่ได้เรื่องของประกันประกันภัยข้าวทั้งปศุสัตว์ทั้งประมงอะไรของเขาด้วยรวมรวมในคือภาคเกษตรทั้งหมดเลยแต่หลักของเราเนี่ยคือนานาข้าว
และในช่วงหน้านะครับเดี๋ยวเรากลับมาติดตามชมกันนะครับว่าทางเกษตรกรเนี่ยต้องการความช่วยเหลืออะไรจากคปภ.บ้างและทางคปภ.จะช่วยเหลืออะไรเกษตรกรได้บ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินวิถีชีวิตหรือแม้กระทั่งเรื่องประกันภัยครับยังไงช่วงหน้ากลับมาติดตามชมกันครับ เข้าสู่ช่วงเบรกที่สองกันครับสำหรับการทำการเกษตรไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ ภัยธรรมชาติก็ยังเป็นปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อผลผลิตโดยตรงของเกษตรกร โดยเฉพาะเวลาที่เราลงทุนเพาะปลูกไปแล้วอยู่ในช่วงรอเก็บเกี่ยวหากเกิดภัยธรรมชาติขึ้น สิ่งนี้จะส่งผลความเสียหายแทบจะทำให้หมดตัวกันเลยทีเดียว และช่วงโฟกัสกรุ๊ปวันนี้นะครับเรามารับฟังแนวทางการช่วยเหลือโดยใช้เครื่องมือทางประกันภัยเป็นตัวแปรสำคัญรวมถึงการวางแผนด้านการเงินให้กับเกษตรกรกันครับ
และเรากำลังอยู่กับกลุ่มคนที่จะมาช่วยเป็นกลุ่มนักคิด แนวร่วมเกษตรกรประกันภัยอย่างยั่งยืน
ที่ไร่แสนดีแห่งนี้เนี่ยเป็นไร่ที่ใช้แนวคิดในการบริหารจัดการความเสี่ยงแนวใหม่มา ซึ่งธุรกิจประกันภัยเองก็เป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการบริหารความเสี่ยง ดังนั้นเราก็เลยลงพื้นที่ที่นี่เพื่อรับฟังปัญหาแนวทางที่เราจะพัฒนาร่วมกัน แล้วก็นำเรื่องการประกันภัยมาใช้เป็นเครื่องมือในการบริหารความเสี่ยงในพื้นที่นี้ต่อไป
ผมเห็นภาพของเกษตรกรเราแล้วเนี่ยไม่ค่อยจะจดบันทึก ตัวเองมีรายรับเท่าไหร่รายจ่ายเท่าไหร่แต่ไม่เคยไปบวกลบเลยว่าตัวเองลงทุนไปเท่าไหร่แล้วได้ขึ้นมาเท่าไหร่ต่อมารายจ่ายในครอบครัวรายรับวันนี้มีอะไรรายจ่ายมีอะไรเมื่อรู้ต้นทุนการผลิตเมื่อรู้จากรายรับรายจ่ายในครัวเรือน
ค่ะ
ออมครับ
ค่ะ
เราจะต้องมีการออมพันออมกี่เปอร์เซ็นต์ครับวันนี้มีรายรับขายผักขายโน่นผลผลิตทางการเกษตรได้หนึ่งร้อยบาทขอ สิบเปอร์เซ็นต์ นะนี่คือป้องกันความเสี่ยงไว้ไว้ในครอบครัวเราก่อนว่าเวลามีเหตุฉุกเฉินผมยังมี สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ตรงนี้นะ การทำบัญชีครัวเรือนการรู้จักต้นทุนการผลิตการรู้จักทำรายรับรายจ่ายแล้วก็ไปนำสู่กระบวนการออม จะเป็นพื้นฐานแรกของการป้องกันความเสี่ยงเหมือนกัน
การออมควรใส่เป้าหมายเข้าไปนิดหนึ่งว่าเราจะออมเพื่ออะไร เป็นการออมแบบระยะยาว ระยะกลาง ระยะสั้น อย่างอย่างระยะยาวถ้าเราไม่อยากทำงานหนัก เงินออมของเราควรแบ่งมาเป็นส่วนนี้นะคะ เป็นการบริหารไว้ให้ตัวเองไว้ได้ใช้จ่าย ในวัยเกษียณ ส่วนระยะกลางล่ะอ่ะเรามี ลูกเนาะมีลูกตั้งเป้าว่าลูกคนนี้เราจะส่งเสียให้เรียนอะไร การเก็บออมตรงนี้ค่ะก็มาใส่ส่วนนี้นะคะ แล้วแบบระยะสั้นเช่นเดียวกัน สมมติว่าเราต้องการแบบอยากซื้อรถอยากซื้ออะไรในระยะเวลาเท่าไหร่ ควรมีการวางเอาเงินเอาแต่เอาเงินออมของเรานะคะ มาลงเป้าหมายนะคะ เพื่อให้เป้าหมายของเรามัน มันเห็นภาพได้ชัดเจนมากขึ้นเนาะทุกเป้าหมายทุกความการวางเงินเนี่ยค่ะควรมีการบริหารควรมีการจัดการความเสี่ยงในการซื้อประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุแทรกเข้าไปในแต่ละเป้าหมาย คือส่วนนี้คือคือสำคัญคือเทคนิคในการวางบริหารเงินในยกจากการออมแล้วมาวางให้มันเป็นระบบว่าเราจะออมเพื่ออะไร
อาชีพหลักเลยก็คงจะไม่พ้นการปลูกข้าว อาชีพรองลงไปนะคะ หลังจากที่หมดหน้านาไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นการเลี้ยงปลานะคะ การทำอาชีพประมง แล้วก็การทำอาชีพเสริมอื่น ๆ ในส่วนของภัยนะคะ ของโกสุมพิสัยที่จะประสบปัญหาตลอดก็คือน้ำท่วมเกษตรกรนาข้าวก็จะได้รับความเสียหายนะ
สำหรับแนวทางการช่วยเหลือในส่วนงานของสำนักงานเกษตรนะครับ ก่อนที่จะเกิดภัยนะครับ เราก็จะมีการนำข้อมูลการพยากรณ์ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับระบบสารสนเทศนะครับ มาประมวลผล แล้วสื่อสารให้เกษตรกรได้รู้ก่อนล่วงหน้า ส่วนขณะเกิดภัยเนี่ยเราก็จะมีการสำรวจประเมินความเสียหายนะครับ หลังเกิดภัยก็จะเป็นเกี่ยวกับการฟื้นฟูและเยียวยานะครับ
ตอนนี้เรามีโครงการการทำประกันภัยข้าวนาปีนะคะโดยโดยรัฐบาลเป็นผู้สนับสนุน เบี้ยประกันภัยให้กับทางเกษตรกร ในจังหวัดมหาสารคามเองเนี่ยก็มีแค่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ก็คือ หนึ่งล้านไร่ แต่ว่าความเสียหายเมื่อกี้เราทราบกันแล้วว่าความเสียหายค่อนข้างถี่และรุนแรง แต่เมื่อกี้ถ้าฟังแนวคิดในเรื่องของการบริหารความเสี่ยง แนวคิดบริหารความเสี่ยงของไร่แสนดีเนี่ยชัดเจนมากว่าเอาแนวคิดของการบริหารความเสี่ยงคือการกระจายภัยมาใช้เลย แนวคิดนี้เป็นแนวคิด พื้นฐานของการบริหารความเสี่ยงเลย
ประกันภัยข้าวนาปีเนี่ยเป็นสิ่งที่ภาครัฐให้ความสำคัญเข้าเข้ามาสนับสนุนผ่านธกสครอบคลุมนะคะผู้เอาประกันภัยทั้งทั่วประเทศเนี่ยประมาณ ยี่สิบหก ล้านไร่ต่อปี ถัดมาก็มีข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ภาครัฐเนี่ยให้การสนับสนุนค่าเบี้ย ส่วนที่สองจะเป็นส่วนที่ภาคธุรกิจแล้วก็ภาคประชาชน หมายความว่าเกษตรกรเนี่ยต้องการในการที่จะทำประกันภัยพืชผลที่เหลือก็จะมีเราจะมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ไปเรื่อยๆนะคะตามความต้องการของผู้เอาประกันภัยก็คือเกษตรกรนะคะอันนี้ก็ทำร่วมกับสมาคมประกันวินาศภัยไทยค่ะ
ประกันภัยพืชผลเนี่ยที่เป็นข้าวนาปีเราคุ้มครองเนี่ยนะครับภัยหลักจริงๆเนี่ยมาจากสามเรื่อง เรื่องแรกเนี่ยคือเรื่องน้ำท่วม เรื่องที่สองเนี่ยคือภัยแล้ง และเรื่องที่สามคือเรื่องของฝนทิ้งช่วง ซึ่งก็เป็นเรื่องของแล้งเหมือนกัน ปริมาณในเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านเนี่ยจ่ายสินไหมในสามเรื่องนี้เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เบี้ยประกันเนี่ย เกษตรกรออกแค่ สี่สิบหก บาท คุ้มครอง หนึ่งพันสองร้อย บาท เกิดเหตุขึ้นมาป้องกันเรื่องต้นทุนเนี่ยได้ถึง สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของเงินลงทุนนะครับ
การมีประกันเพื่อตัวเองเบื้องต้นเนี่ยนะครับ การเจ็บป่วยอุบัติเหตุนะครับ อันนี้มันมาช่วยได้ ไม่ต้องควักเงินเก็บ เพราะฉะนั้นเนี่ยการประกันชีวิตเนี่ยก็จะมาช่วยอุดช่องว่างในตรงนี้ แล้วก็ช่วยดูแลคนตั้งแต่เกิดจนกระทั่งเสียชีวิตได้ครับ
การทำเกษตรผสมผสานช่วยได้อย่างไร ช่วยได้ที่ว่า ถ้าอย่างเช่นเราปลูกข้าวน้ำท่วมเกิดความเสียหายหมด แต่ผมยังมีไผ่ ผมยังมีกล้วย ผมยังมีปลา ผมยังมีเป็ด ผมยังมีไก่ ไม่ได้เน้นการปลูกพืชเชิงเดี่ยวแบบชนิดใดชนิดหนึ่ง เพราะถ้าเกิดความเสียหายขึ้นมา เกษตรกรผู้นั้นจะเหมือนกับหมดตัวไปเลย ตรงนี้แหละครับคือคือคือเป็นแบบอย่างและความแตกต่างระหว่างการทำเกษตรแบบผสมผสานกับแบบเชิงเดี่ยวครับ
การประกันภัยอ่ะเรามีแต่ได้กับได้นะคะคำว่าได้กับได้หมายความว่าอะไรเราอาจจะคิดว่าเราเสียเบี้ยก้อนเล็กๆเพื่อปกป้องความเสี่ยงก้อนใหญ่ๆถึงแม้ว่าตัวพืชผลผลิตภัณฑ์ในไร่ของเราอาจจะไม่ได้เสียหายแต่คนที่เสียหายอะค่ะเงินเหล่านั้นที่เราสะสมแบ่งกันมาในพูลตรงกลางเนี่ยค่ะก็น่าจะนำไปช่วยคนที่เขาเดือดร้อนถ้าเราจะกระทำการเกษตรแบบยั่งยืนเราก็ควรมีการบริหารความเสี่ยงแบบยั่งยืนก็คือการเอาการประกันภัยเข้าไปช่วยเกษตรกร
ขอสรุปว่าใช้การประกันภัยเป็นเครื่องมือในการป้องกันความเสียหาย ป้องกันความยากจนที่อันอาจจะเกิดขึ้นจากเหตุการณ์อันไม่คาดคิด
จริงค่ะ อันนี้เห็นด้วย แต่ว่าวันนี้ก็เรียกได้ว่าเต็มอิ่มเนาะสำหรับการแลกเปลี่ยนความรู้ค่ะ เพื่อขยายผลไปสู่การประกันภัย อ้อมคิดว่าความรู้ที่เรานั่งคุยแลกเปลี่ยนกันมาวันนี้ค่ะ สามารถใช้เพื่อลดความเสี่ยงให้กับเกษตรกรทั่วประเทศได้ ทั้งในปัจจุบันและก็ในอนาคตเลย แล้วก็ช่วงหน้าห้ามพลาดนะคะ เรามี case study เกี่ยวกับการประกันภัยค่ะ มาให้ท่านผู้ชมดูอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนรอติดตามกันนะคะ
หลังจากที่เราได้ฟังเสวนาจบลงไปแล้วนะครับ เราก็ได้รับรู้แล้วว่าเกษตรกรเนี่ยมีปัญหาอะไร แล้วทางคปภ.เพื่อสังคมเราเนี่ยจะลงไปช่วยเหลืออะไรชาวบ้านได้บ้าง และในวันนี้ครับ ทางคปภ.เพื่อสังคมเรามีกิจกรรม ซี เอส อาร์ ครับ ทางคปภ.เนี่ยได้มีเครื่องสับไม้ครับมามอบให้กับชุมชนแห่งนี้ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ ไม่ว่าจะในไร่ในนา หรือแม้กระทั่งในไร่แสนดีแห่งนี้ครับผม และนอกจากการร่วมกันรับฟังปัญหาทางด้านความเสี่ยงของเกษตรกรในเรื่องเกี่ยวกับการยกระดับและการสร้างความยั่งยืนด้านการเกษตรแล้ว สำนักงานคปภ.โดยท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย ยังได้ร่วมทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ มอบเครื่องบดสับไม้ เพื่อนำไปเป็นวัตถุดิบในการทำปุ๋ย และนำไปเป็นการทำไบโอชีวภาพเพื่อผลิตเป็นพลังงานใช้หมุนเวียนภายในไร่แสนดีแห่งนี้
อำเภอโกสุมพิสัยนี่มีชุมชนสองหมู่บ้านมีอาชีพจิ้มหัวหอยขายแต่ว่าสิ่งที่ทิ้งไว้คือมลภาวะ
อืม
ตรงนี้จะส่งกลิ่นเหม็นแล้วก็ไปทิ้งตามแม่น้ำชีพอเยอะๆขึ้นมาอีกจะทำยังไง ก็เลยเนี่ยกับเอามาบดเป็นส่วนผสมของปุ๋ยอินทรีย์
อืม
เพราะในส่วนผสมปุ๋ยอินทรีย์ของเราจะมีธาตุแคลเซียมคือเปลือกจากเปลือกหอยอันที่สองครับซึ่งเป็นปัญหาใหญ่มากของพี่น้องเกษตรกรคือฟางข้าว
ส่งมาแคมปิ้งที่นี่
ฟางข้าวเนี่ย เกษตรกร ส่วนใหญ่จะเผาพอเข้าเครื่องนี่สามารถย่อยได้แบบนี้เลย
อา
ซึ่งแบบนี้เราจะทำดินปลูกครับ ปลูกผักก็ได้ครับในส่วนของ กาบไผ่ผมต้องใช้เวลาหนึ่งปีในการย่อยสลาย แต่ถ้าเกิดบดจะเป็นแบบนี้ครับคืออึ้งอึ้งกับเครื่องมือตัวนี้นะครับ
อืม
ซึ่งซึ่งคำว่าอึ้งมากกว่าเครื่องมือตัวนี้อึ้งดีใจและภูมิใจก็ตรงที่ว่าทางคปภ.ท่านลงมาแล้วท่านก็มาส่งเสริมตรงนี้ซึ่งเป็น ซี เอส อาร์ ให้พวกเรานะครับดีใจบอ
ดีใจจ้าดีใจมากเลยค่ะ
เออ
อย่างที่รู้นะครับว่าโลกเราตอนนี้เนี่ยประสบปัญหาอากาศแปรปรวนครับ และประเทศไทยเราก็ได้รับผลกระทบโดยตรง โดยเฉพาะในภาคเกษตรกรรมครับ และในวันนี้ครับผมมี case study หนึ่งครับ ที่ได้รับผลกระทบในเรื่องนี้โดยตรงจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันครับ
รวมๆมีสามแปลงประมาณสามสิบไร่ โดยส่วนใหญ่คนทำสวนมักจะมีศัตรูพืชเยอะ โดยเฉพาะแมลง แมงปีกแข็งอะไรพวกนี้กินแล้วใบเกลี้ยงจนต้นตายไปเลย แล้วก็ยังมีช่วงน้ำท่วม ภัยแล้งอะไรเงี้ยมีหมดเลย ส่วนใหญ่ก็เป็นด้านประกันแล้วก็เงินอุดหนุน ภัยพิบัติก็จะมีพวกของช่วยเหลือเป็นของยังถุงยังชีพอะไรเงี้ยก็มาบ่อย อยากให้ทางคปภ.มาช่วยในเรื่องการ สนับสนุนในเรื่องทุนประกันให้สูงมากขึ้นหน่อย เพราะว่าทุนที่ได้มันน้อยยังยังถือว่าน้อยอยู่ยังไม่ช่วยในเรื่องค่าใช้จ่ายของการทำเกษตรนะคะ
ในฐานะของตัวแทนประกันชีวิตนะคะ อยากให้เกษตรกรมองมุมง่ายๆค่ะว่าวันนี้ถ้าเราทานข้าวเช้าออกจากบ้านทำงานกลับมาทานข้าวกลางวันนะกลับไปทำงานกลับมาทานข้าวเย็นชีวิตอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันคงไม่มีอะไรแปลกถูกไหมคะถ้าระหว่างทางวันนั้นนะคะมีโอกาสที่ดีขึ้นมาเช่นนะคะมีการลงทุนที่ลงทุนน้อยและได้ผลกำไรงามแต่เราดันไม่มีเงินเก็บนะคะอันนี้ก็เสียโอกาสแต่ในขณะเดียวกันความเสี่ยงนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพเรื่องอุบัติเหตุงั้นการบริหารความเสี่ยงที่ทางคปภ.พูดถึงเนี่ยหมายความว่าเราต้องเก็บออมเงินนะคะสามส่วนค่ะส่วนที่หนึ่งออมไว้ธนาคารส่วนที่สองค่ะ ลงทุนอย่างที่พวกเราลงทุนนะคะเกษตรกรต้องลงทุนเพื่อมีผลกำไรส่วนที่สามค่ะวางแผนเรื่องโอนความเสี่ยงให้บริษัทประกันไม่ว่าจะประกันวินาศภัยประกันรถประกันไฟประกัน พืชผลนะรวมทั้งประกันชีวิตมองมุมมองในเรื่องของประกันชีวิตนะคะแบ่งเงินบางส่วนเพื่อให้ลูกหลานได้สบายใจค่ะทิ้งมรดกไว้ให้ลูกหลานค่ะ
ประกันภัยพืชผลเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับชีวิตพี่น้องชาวเกษตรกร เป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยเสริมสร้างความมั่นคงในชีวิตและเป็นต้นทุนในการดำรงชีวิตของพี่น้องชาวเกษตรกร วันนี้สำนักงานคปภ.ต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่มาร่วมกับเราในวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าของไร่ฟาร์มแสนดีแห่งนี้พี่บรรจงและทางจังหวัด มหาสารคาม เราหวังว่าการลงพื้นที่ของสำนักงานคปภ.ในวันนี้เราจะได้รับ สิ่งที่สามารถนำไปพัฒนาประเทศชาติของเราและเราเชื่อว่าไร่แสนดีแห่งนี้เป็นชุมชนต้นแบบที่จะสามารถส่งต่อองค์ความรู้และเป็นต้นแบบให้กับทุกชุมชนเกษตรกรต่อไปค่ะ
และการมาลงพื้นที่ในคราวนี้ครับเราได้เห็นภาพได้อย่างชัดเจนขึ้นเลยนะครับว่าการทำการเกษตรก็มีมุมมองที่ต้องเสี่ยงอยู่มากมาย และเราก็สามารถลดความเสี่ยงได้ด้วยเครื่องมือทางการประกันภัย เมื่อเราลดความเสี่ยงลงได้เราก็จะสามารถทำให้การเกษตรกลายเป็นความยั่งยืนขึ้นได้เมื่อคุณภาพชีวิตของเกษตรกรดีขึ้นครับ และใน อี พี ถัดไปนะครับมาติดตามชมกันว่าพวกเราจะไปพัฒนาสังคมให้น่าอยู่อย่างยั่งยืนกันที่ไหนติดตามชมได้ที่คปภ.เพื่อสังคม อี พี ถัดไปเลยครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราในทุกช่องทางด้วยนะครับสำหรับวันนี้จบเพียงแค่นี้สวัสดีครับ